สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยจะมีฝรั่งโบราณมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งไทยที่เกิดจากการ ขึ้นจากเมล็ดนะครับเขาจะขึ้นเองก็เหมือนกับว่า มีนกมากินฝรั่งแล้ว มาอึแล้วก็เม็ดก็ขึ้นนะครับตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับตอนนี้ที่สวนครูโยจะมีอยู่2ต้นใกล้ๆกันต้นนู้นต้นหนึ่งต้นนี้ต้นหนึ่ง นะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้ดีก่อน ลูกเขาอันนี้ลูกเขาก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ จะเป็นลูกใหญ่เขาจะออกตลอดเลยนะครับออกทั้งปี แต่ช่วงนี้เขาจะออกลูกเยอะ และเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นเดียวกันเลยรุ่นนี้ ถ้าเราปลูกฝรั่งถ้าเราจะห่อเนี่ยเราต้องห่อรุ่นประมาณอย่างนี้นะครับถึงจะห่อได้ที่เป็นลูกอย่างเงี้ย ถึงจะห่อได้ เพราะว่าฝรั่งถ้าเราไม่ห่อเนี่ยก็จะมีหนอน ยังไงเกือบ 100% เลยนะครับจะมีหนอนมากินลูกเขาแล้วเราก็จะไม่ได้กิน เดี๋ยวว่างๆครูโยก็คงต้องมาห่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่แต่ให้มาดูเนื้อข้างในของเขา จะหายากแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้ฝรั่งไทย ส่วนใหญ่จะ ฝรั่งที่เขาขายกันจะเป็นพันธุ์ ฝรั่งสายพันธุ์อะฝรั่งเวียดนามฝรั่งกิมจูฝรั่งแตงโมอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็เป็นฝรั่งไทยก็หายากมากพอสมควร ก็ นะครับ ถ้าเป็นฝรั่งไส้ขาวรสชาติของฝรั่งไทยเนี่ยถ้าพูดถึง เขาจะมีความหวานจัดยิ่งเราปลูกแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ดูแลเนี่ย ความหวานของเขาก็จะสูง แล้วก็จะอร่อยถ้าเขาแก่จัดนะครับ ขนาดเขายังไม่แก่จัดเนี่ย พอกินก็ยังมีความหวานมากอยู่นะครับจะมีความฝาดนิดๆแต่ก็อร่อย ตอนนี้ถ้าตามตลาดตามอะไรก็จะไม่มีพันธุ์ฝรั่งไทยขายแล้วครูโยก็จะเก็บรักษาพันธุ์ของเขาไว้ ก็เพื่อที่จะไม่ให้ฝรั่งไทยหมดพันธุ์ไปจากประเทศไทย <laughs> นะครับ เขาเป็นฝรั่งที่ดกมากเลยนะครับผม ให้เพื่อนๆดูก็คง ให้เพื่อนๆมารู้จักว่าประเทศไทยก็มีฝรั่งเป็นของไทยเหมือนกัน เนี่ยถ้าเราจะห่อเขาเนี่ยอย่างลูกนี้ก็ต้องเด็ดทิ้ง ไม่ใช่ไม่ได้ลูกเล็กไป ที่จริงฝรั่งเนี่ยถ้าคนคิดจะปลูกเนี่ยเขาจะเป็นพืช ที่โต ง่าย แล้วก็แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ สมมติถ้าโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยถ้าเป็นพืชชนิดอื่นๆอาจจะตายแต่ฝรั่งเนี่ยสามารถที่จะทนน้ำท่วมได้ด้วย นะครับ ถ้าเป็นฝรั่งพันธุ์น่ะ ฝรั่งพันธุ์ดีๆนะ ใจของครูโยนะ น่าจะหาฝรั่งไทยเนี่ยเพราะเขาจะเป็นพืชที่โตเร็วเนี่ย เอาทำเป็นต้นตอแล้วก็หาฝรั่งสายพันธุ์ดีๆ เอามาเปลี่ยนยอดหรือติดตาอะไรก็แล้วแต่หรือจะทาบกิ่ง ก็จะได้ดีเหมือนกัน อันนี้ปลูกแบบ ทิ้งเลยนะรกไปหมดเลย มีฝรั่งมีสะเดา มีอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรเขามากมายเท่าไหร่นะครับผม ฝรั่งไทยเนี่ยจะ มีสองแบบ แบบนี้จะเป็นแบบลูกกลมๆนะครับ และอีกแบบหนึ่งตรงหัวขั้วเขาเนี่ยจะเป็นจุกยื่นออกมานะครับ ก็อร่อยทั้งสองแบบเลย ตอนนี้หาทานยากมากแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาโดยตลอด ขอบพระคุณมากครับ